กลับมาแล้วพี่น้องโอ้โอ้ได้เราออกมาแล้วนะนะได้อยู่ที่บ่เขากระซัง บ่เขาก็ได้อยู่ที่แล้วอย่างที่บ่อยากเป็นเลย
มาพี่นะกี่โอ้ยคันดึงไปบัดยังแงนไปอยู่
เออ
มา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  มามา
ขึ้นรถรถตะว่าบัดนี้ เฮ้ยใครแน่ใครแน่ เป็นอะไรไปกวดเขาเจ้าว่าจังได๋บ่เฒ่า
โอ้ย นี่เรือหรอก
หึ
นี่เรือ
เขาว่าเป็นหยังเขาบอก
เองปอด
ก็เรื่องกินอยู่
มาเอง
เองมัน
กินอยู่กระโหลกสันหลังเนี่ย
ที่มันเป็นอยู่ปอดมันมัน
อืม
มันกินกระดูก มันลามใส่กระดูกเลย
อืม อืมอืม
มะเร็งบ่
อืม
มาเล่งมาเล่ง
มันกินอยู่ไสเกาะ กินอยู่ปอด
ปล่อยแล้วกินกระโหลก
มันเป็นอยู่ปอดนะมันมันลามใส่กระดูก
เออมะเร็งปอดล่ามใส่กระดูกอ๋อ มันก็ติดห่างในที่มาติดแหนติดทนเนี่ย ได้ดอก เขาจะให้ยามึงกินอยู่บ่
ไป
ไอ้นี่จะว่าอย่างนั้น
ก็คือเล่าไปอะไรก็ว่า มาเล่งเนาะ
เขาจะมาเร่งเขาเอ้ย
เล่าไป
กินดีๆกันจะกิน
เลยไปนี่ยังไงก็เป็นน้ำขาดไป
อืมอืม
มันกินกระดูกเบิดแต่คอนึงกระดูกสันหลัง
อืมอืมอืมแต่ก่อนจะเจ็บเนาะ
จะพอเราจังเจ็บจังปวด
อืม
เหรอ กำลังเมื่อยนะไหน บ่ได้แหว่ใช้ใช้ทั้งนั้นมีแต่เขาทุ่งหมอแล้วก็สิเมื่อแล้วเด่น
บอกโลดว่าเมื่อลูกเดียว
แล้วสิบสี่เที่ย
คือของกิน
รักสิบสี่ว่าสั่นขั้นสี่เลยเว้ย
เบาหวานกับมี
บ่ได้แหว่บ่ได้แหว่ใช้มีแต่สิพาบ่เฒ่าเมื่อแล้วเมื่อย
อืม
เบาหวานกับมี
เออบ่ได้แหว่จมแล้วหยางแล้วยังสั่นถดๆเลย
โตกับมี ตับเจ็บแข้งน้อยหนึ่ง
มันร่วงนี่ ยังไง
บ่ได้แหว่บ่ได้แหว่
บอกเขาว่าบริเวณโลดละเมื่อยป้าละเมื่อพักผ่อน
เออเราเมื่อยเอาเราเมื่อยซะก่อน
เขาโทรสั่ง
ยังไง
เขาอยากให้ชื่อหมักไหมหมัก
ก็จะกินปิ้งเป็ดปิ้งไก่ค่ะ
ขอรักสิบสี่
อ๋อ
มันหลายเนาะ
ไปแล้ว
ตับก็จะแข็งซะบ่
อืม
ทั้งตับทั้งมะเร็งเนาะบ่เฒ่า
ตับแข้งน้อยหนึ่ง
เขาเขาเจ้าก็บอกหรือบ่ฮะ
เบาหวาน
อืม
เจ้าก็บอกบอกให้คนไข้ได้ยินหรือบ่ฮะ
โอ้ยเขาเอิ้นจะว่าฟัง
เอาเขาถามก่อน
อืมให้บอกบอกเขา
อีแม่ว่า เออ ไม่ว่าบอก ก็ถาม
กินดีๆกินดีๆกิน
อืม
มันก็ว่าบอกก็บอกบอกเขาก็บอกอยู่
อืม พอเฒ่าเรา
บอกเลยนะเนาะพ่อเฒ่าจะว่าได้เนาะเฒ่า
อืม
โอ้ย
อืม
บอกให้มันรู้จัก
บอกโลดเออ
บอกกันหน้าที่สิตายว่าบอกกันหน้าที่ตาย
อืม
มันจะไปอ้ำอ้ำมึงว่าเห็นยังมันก็
ใจมัน
อืม
คือเก่าอะล่ะ บ่แม่นสิ
นี่ก็ตัดสินใจใช่มัน
อืม
อืม เมื่อก็หากินยาดีตับนำหาหากินหาไม้พูด
เออ อืมอ่าอ่าอ่า
อืม
ตับมันแข็งมันมันแข็งอย่างนี้นะ มัน มันมันมันเป็นสารตับ
โอ้สารตับซื่อๆ
เออสารตับอันนี้
เฮาก็หากินหักไม้
เอ้าก็บ่ได้กินขนาดเนาะ บ่ได้กินหวานกินยาล้างสารตับล้างตับ มันก็ยากอยู่นั่น แล้วก็พาเกิดในแข็งบัด
เออ เขาจัดยาให้กินบ่
เขาก็จัดมาในหันนั่นแหละเบิด
อืมเฮาก็กินหากไม้
จักเบิดลายปานใดเด้ยา
เจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสน
อัน
ต้องเจ็ดสิบสี่
เอาสิบวัด
อันค่ายาต่างหากแม่นบอกค่าครัวแต่ว่าเซนเจ็ดน่ะ
ค่ากวนล้านเจ็ด
ล้าน เออล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
ค่ากวนนะล้านเจ็ด
ค่า
เออเออ
ค่ายาต่างหากนะเจ็ดแสน
เออเออยานี่เจ็ดแสน
ค่ายาอีกเจ็ดแสน
<coughs> ตกอยู่ล้าน
เออ
สองล้านกว่าเนาะ
นั่นแหละ
สองล้านสี่
เอาไหม
มะเร็งปอดเฮาก็กำลังสิได้ยิน
เขา
ห่วย ก็มาเล่งปอด
เขาเพราะว่า ถ้าเราเบิร์ดกระดานเจ็ดคือกันได้
อืมอืมค่ะเอาเบิดอยู่แน่
นี่เออนี่ถ้าเอาครึ่งเอาสิบพันก่อน
อืม
สิบพันนั้นต่ออีก
อืมอืม
คันกินแล้วรู้สึกดีก็มาต่อใหม่เนาะ
อืม
ซื้อยามาต่อให้เรา
เดี๋ยวเอาไว้
มันบ่มีเงินเนาะ
แต่ว่ามันกับฟ้านนี่อยู่หรอกของเขานี่เพราะว่านี่แหละ
แม่
เวียดเนาะ
อีแม่ว่าสิกวนเด้บ่กวนสัก
ว่าว่าจะจีว่าหกแสนมันนี่ฟาดไปเก้าแสน
อืม
มันขึ้นไปเจ็ดพัน
แล้ว
อืม
มะเร็ง มันก็คำว่ามะเร็ง
มีเงินมันก็น้อยแค่
มะเร็งปอด
ความดันก็ยังขึ้น
ผมชอบยามขนาดที่สิตาย
มีแต่ตั้งใจใส่มันแหล้วเนาะบ่เท่านั้นแหล้ว
ที่สิตาย
อืม
คะ
ว่ามันผิดของตายไปไว้เดียวไป
คะล่ำน้ำแล้วปะเฒ่าเอ้ยจังสิได้อยู่เชียงเฮิงแน่
แต่จะกูสิเอายามากินเฮ็ดจังได๋
อืม
สิพามาให้จังได๋กันซะ
เออ
อืม
คะล่ำ
ว่าสิเว้ายาก
พวก
นำได้
ไปไปเพื่อน บ่พามากวดดอก
หลาย
คะล่ำเอาได้ปะเฒ่าบ่ได้อยู่เชียงเฮิง
กะล่ำน้ำเกือบเขากินหางไม้หางยากะเศร้า
เออมันก็บรรเทาบ่ได้ต่ออายุอีก บ่ได้อยู่เห็นลูกเห็นหลานนั่นแหละสั่นเขาได้สิพามากวด คะล่ำเอา บ่ได้อยู่เล่นน้ำลูกน้ำหลานเนาะแม่บ่ได้เฮ็ดหยังก็ดิ
อืมก็แม่
คันตายแล้วมันพันแล้วได้คะล่ำเอาปะเฒ่าเอ้ย
เล่นดีๆที สะที่
ชงพอใส่ว่าไปหอดบ่อนน่ะนะก็ไปขี่อีกเลย อีกี่นั่น ขี่ก็ไปล่างอยู่แถวอันน่ะนะ
เนี่ย อืม
ล่างแล้ว ล่างแล้วแล้วก็โจมกันพาสื่อสง
อืม ซื้อใหม่ก่อน
อืม
ส่งกับเสือนี่นะ
เอ้ย
ได้ได้ค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบพันบ่พอเพิ่นไปซื้อ
เจ็ดสิบห้าพัน
โอ้
ถูก
อยู่ตลาดรักสิบสี่หรือสิบห้านั่นน่ะสุดละสิบแปดพันน่ะ
อืม
อยากอยากสิไปเมาซื้อบักขากเด้สิบแปดพันพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดฮอดสุดจักบาทวะ
บาทอันนี้เจ็ดสิบปลายพัน
เอ้ยนั่นแหละจะว่าอยากซื้อไปให้อัน
สามสิบกว่าบาทสาม
มันยังเงิงขายอยู่
เฮ้ยมันมันขึ้นอยู่บ่
นี่คือเก่านั่นแหละยายบ่ขึ้นบ่เกินดอก อยากเบิ่งเฮือนหลังนี่พี่น้องก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง อ๋อมีคันไดเกี่ยวขาเท่านั้นอีก เลิศเลอพี่น้องเอ้ยอลังการที่สุดในเมืองปากเซเลย
จะจ้างคนเลาะเช็ดทั้งพื้นทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
บ่ได้ให้เก่า
นี่นะ
แบบบ่มีอันหลังแบบบ่มีหลังคาเลย
เออ
อันนี้แล้วเจ้าของตลาด
เนาะ ป๊าดแต่สำหรับอันนั้นกัน
ดาวเรื่อง
มันมันมัน
จูมอะไรนะ
แคบพื้นที่มัน มันน่าโคตร
ของไปอัน ไม่ดองเนาะ
อืม
ใครแต่บ่ได้นอนเนาะภาษาเขาเจ้าบ่ให้นอนบ่
แม่แม่
เขาเขาคิดว่าสิได้นอนบ่จักเด้
แล้ว
กายระบอชลาพันหก
ว่า กายแล้ว
เว้ย
ฮะ
เอาออกมาแล้วเดี๋ยวมันตายแล้วเว้ย
กายแล้ว
เออ
จนมันจนมาหอดแล้ว
ศาลาพันหองใช่โรงแรมแม่
ก็ก็ข้าเจ้าช่างขึ้นไปโรงแรมมาแล้วตะกี้นะก็ห้องศาลาพันหก
อันน่ะได
เออของเจ้าบุญอู้
อืมเขาจะมาเฮ็ดใหม่บ่นะ
อืมข้าเจ้าเล่าเป็นจะมาตกแต่งใหม่
มาทุบแตงไหม
อืม
ตะกี้มันบ่แล้วมานี่ข้าเจ้ามาตกแต่งใหม่แล้วเห็นโรงแรมบาด
อืมอืมอืม
เขาเจ้าเล่ากับออกประเทศนอก
โอ้โอ้มันพอดี นั่งอะไรก็
กลับทางไหน
อาสบายดีเพิ่นไหมลูกอาสบายดีนก
เงียบ
เอา
ตกลงเมื่อก่อนพี่น้องพอดี
ตาเขียว เป็น
พอดีสี่โมงคนร้ายอยู่บ่ทางในนะ
วงเลย อยากเบิดล่ะ
เออหักร้ายเป็นบ่อืม
ตะกี้หลาย
กวด
ย่างแต่ผมมาใหม่
กวดแล้วมันก็เห็นโลกนี่แหละเขาเจ้าก็มากวดเห็นบ่
โอ้ยเขาเจ้าชกเขาห้ามึงอยู่นอกสิ
เออ
อืม ชกหัวเขาเห็นแต่ตีนกับ
แบบอัน
หัวกับสวน
ของเขาเจ้าทันสมัย
อืม
โอ้ย สากเป็นเบิด เห็นเบิด
อืม
บ่ได้อยู่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ
อืมเห็นแต่ไปตกใจมีหักไหม
อืมจะไปตกมุกตกใจกับโลกนะ
แม่มีหักไหมแต่หากินลูก
เนาะมันก็
มันจะเอาไปเฉย
เฉพาะเราจังเจ็บนะแม่
อืม
เราอยากจนสุด
มันบ่ยางลอยๆลอยๆมันโกง
ๆเออ
อืม
มันก็มันกินแผ่นหัวนั่น
อืม
นี่นี่มันทายไปเบิ่ง
มะเร็งปอดกินกินลงมาสลังบ่
เออก็ตายอยู่จ้า
มันเนี่ย แถวแถวแถวนี้ก็บ่มีแถวนี้ก็
อืม
มันกินเนี่ยแถวนี้
กินเพิ่นแล้วบ่เราเป็นแต่หึงหรือบ่สำหรับเป็นจังซี่
เอาบ่ได้กลัวเนาะ
บ่ได้กลัวจักเทื่อ
อืม บ่ได้เป็นสิมาสูงมันสิบ่ได้เสก
มีแต่
แต่ตกกกใหม่ แบบว่าแต่พอแล้วมันเป็น เขาเจ้าห้องมาเลขนั่นบาดกายบาดกาย
หากว่าคันว่าแล้วหันเพียงมันเป็นอันนี้มานี่ มาเพียงหูสึกว่ามันปวดมานี่ปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งเต็มๆ
แต่ตกกกใหม่อยู่ปอดจนน่ะนะ ปอดจนบาดแต่บานนี้นะ มันจะเป็นน้ำช้ำเชื่อบาดกายว่าจะซะ แต่เขาห้องมาเลงบาดกายน่ะมันบ่เศร้า
แม่
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
กิน
บาดกาย
มันมันสิเป็นมันมันโกนไป
พามากวดก็มาเจอโรคร้ายพี่น้องเอ้ย
บานนี้เป็นอยู่ในน่ะห้องมะเร็ง
คอพับคอแผบเมื่อ
อืมแม่เลย
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง